สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมมาทำการบ้านนะครับ
เมื่อลูกฉันเรียนออนไลน์ <laughs> ไม่ได้เรียนนะไม่เรียนเลยใช่ไหม
ไม่ได้เรียนนะ
เออไม่เรียน
เรียนออนไลน์
ไม่ได้เรียนใช่ไหม
ไม่ได้เรียน
ไม่เรียนอ้าวถ้างั้นอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าผลของการ <laughs> อนุบาลสองอ้าววันนี้
อนุบาลสองแต่หนูยังทำไม่เป็น
ชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
น้องมันนี่
น้องวันนี้น้องวันนี้อ่านให้ฟังหน่อย ก็เอ๋ย
แต่กลับปกติเป็นน้องมาริโอ
โอ้ น้องมาริโอนะนี่ชื่อน้องมาริโอ <laughs> อ่านให้เพื่อนๆฟังก็เอ๋ย
ก็เล็กก็ ไก่
อ่า
ขอไข่อยู่ในเล้า
เออ
ขอขวดของเรา
อุ้ยเก่งนี่
ขอควายเข้านา
คอ
ขอคนเข้านา
คอคนเข้านา คอคนเข้านาเอาคอควายไปทำมาหากินแทน คอควายเข้านาคอคนก็เข้านาด้วยไม่ผิด คอควายเข้านาคอคนเขืองขา
ขอคนขึงขัง
คนละข้าง
คนละข้างข้างฝา
เออ
งองูใจกล้า
ได้แล้ว เออ
จอจานใช้ด
เอีอ อะไรล่ะ
เจ้าชิงตีดัง
เออ
จะช้างวิ่งหนี
เออ
จะโซ่ล่างที
เออ
ตัวอะไร
อะไร ชอ
ชอชลา
ชอเชอ
เธอเจอ
ชอเชออะไร
เธอเงียบเหงา
ชอเชอเงียบเหงา ชอเชอเงียบเหงาชอเชอคู่กันอ้าวอ้าว
เธอกู้กัน
อ้าวยอหญิง
ยอหญิงสวมผ้า
โสภาไม่ใช่โสภาโสภา
สวมผ้า สวมผ้า
ดอชดา
รัชดา หน้าขาว
เจ้าหญิงโสภาดอชดา
ยอหญิงโจ รัชดา
สวมพานปอปะเอตอปะตัก
ตอประตัก
อ่า
สมพัง
หุนหัน
หุนหาน
ถอฐาน
ทอฐาน
ถอฐานอะไร ถอฐาน
แม่ฐานมันสิวะ
อ๋อ ถอฐานอะไร
ไม่รู้
ถอฐานเข้ามาลอง
ทอฐานครับลอง
ทอน มณโฑ
ทอนำโทหน้าขาว
เออ
ทำเท่าเดินย่อง
เออ
นอนเนนไม่นอง
มองเออนั่นเองไม่มองดอกเออ
เด็ก เด็กอยู่ในเล้า
ตอนเด็กต้องวิมล
เด็กก็ไม่วน
ตอนเด็กอยู่ในเล้าแทนไก่ ตอนเด็กก็ไม่มอง
เด็กมีไก่
อ่ะ เอา ต่ออะไรเนี่ย
สวยเหมือนกันนี่
ต่อเต่า
ต่อเต่าหลังตุง
ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะเจอ
ทอถุง
ที่นี่ ก็ฉันเป็นแขกพิเศษของที่นี่
ต่อถุงอะไร แบกขน
ทอถุงแบกผล
ต่อทหาร
ทอทหารอดทน ทอทง
ทอทงมันไม่ยน
ทอทง
ทอทงนนิโยน
คนนิยม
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 เอออ่ะ จีวรต้องบอกอ่ะ
น้าหนู ติดไฟ
น้องหนูติดไฟอะไรล่ะ น้องหนู
ติดไฟตรงตูด
น้องหนูฝักไฟ
ตาหนูฝักไฟ
อ้าว
บใบไม้ครับผม
บอใบไม้ทับถมไม่ใช่บอใบไม้ครับผม บอใบไม้ทับถม
บใบไม้ครับผม
อ่ะ
ปอปลาตาโต
ปอปลาตากลม
ปอปลาตาโต
อ้าวเร็วๆเร็วๆดีๆ
พอพึ่ง ดวงใจ
อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง
พอพึ่งดูพึ่ง
พอพึ่งทำรางดีๆดีๆอ้าว
พอพึ่งทำรัง ทุทุย
ฝอฝา
ฝาฝา
ฝอฝาอะไร
ฝอฝา ฝอฝา
มันนี่ อัพ ฝอฝาทมทาน
ฝอฝาทมทาน
พอพาน
พอพาน
พอพานอะไร
พอพาน
มันเข้าหม้อเข้ากุ้งหมดเลยเนี่ย พอพานวางตั้ง
พอทางวางตั้ง
พอฟัน
พอฟัน สะอาดจัง
อ่า พอ
พอเรือ
พอเรืออะไรนะพอสำเภา
พอสำเภากลางไป
อ่า
มอม้า
มอมาอะไร
มอม้า อะไรอะ
มอมาคือคัก
มอม้าคึกคัก
อ่า
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือ รอเรือ
รอเรืออะไร
รอเรือพายไปหรือเปล่า
เอออ้าว
ลอลิง
รอลิงอะไร ลอลิงตายแล้ว
ลอลิงตายลาว วอแหวน โฮมทา
ฮะ
วอแหวนโฮมทา
วอแหวนโฮมทา วอแหวนโฮมทาเป็นไงวอแหวนลงยา
หรือว่าแหวนลงยา
อ้าว
ลงหญ้าคืออะไร
สอ
สอสลาเงียบเหงา
เออ สอ
สอนวดยาว
สออะไร
สอ
สออะไรหนวดยาว
สอกล้วย
เฮ้ยเอาดี
สอฤาษี
สอนสีหนวดยาวยาวยาว
เอาดีๆสอเสือ
สอเสือ ตัวลอย
ดีๆสอเสือดาวคะนอง
สอเสือดาวคะนอง
หอหีบ
หอหีบใส่ผ้า
อันนี้อะไร รอจุฬา
รอจุฬา
ท่าพยอง
รอจุฬาภาพเขียว
ท่าพยอง
ภาพเขียว
ออ่าง
อ๋อ
ดีๆออ่างอะไร
ออ่าง
ออ่างอะไร
ออ่างอะไรไม่ก็ถามอยู่
ก็ถามอยู่เนี่ยออ่างอะไร
โอ้ย
ออ่างอะไร
ออ่างหนูไม่รู้
ออ่างเนืองนอง
เอาอ่างหนึ่ง
อ่ะ
คุณลูกตาโต
โอ้
มาต้อง
สรุปรู้แต่กอไก่กับฮอนกฮูกอ่ะอันอื่นไม่รู้เลย โอ้ลูกฉันนะคะ ไม่ใช่ลูกคนอื่น ลูกฉันนี่แหละ ลูกฉันเรียนออนไลน์โอ้
ด้วย
ต้องเลยสัมปึก